วันนี้เดี๋ยวไปเอาซากมาดีกว่า เดี๋ยวได้ขี่แมงกะไซแป๊บ เดี๋ยวลดเสียงแป๊บ แว้นแว้นแว้นนี่แว้นเว้ยแว้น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  โอ้โห รถอยู่ไกลเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยว จอดมอไซค์แล้วเดินรองเท้าแป๊บ เอ๊ การตัดต่ออาจจะไม่ต่อเนื่องก็ได้ โอ้โห เออหกสูบเรียงสตาร์ทได้ดีมากเลย เดี๋ยวนะ เออ เออยังมีแบตอยู่นี่หว่า เออแสดงว่ารถคันนี้ยังมีไฟอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามอไซค์ไว้ที่บ้านก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาเอารถยนต์ที่หลัง โอ้ยนี่วันนี้ขี่บิ๊กไบค์มา นี่บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ถอยหลังได้ด้วย ถอยเหมือนรถยนต์เลย โอ้ยตึงมือเหมือนกันเนี่ยบิดสองร้อย เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ไปเอารถยนต์เข้าบ้านแล้วดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเคไปเอารถดีกว่า จริงๆรถมันไม่ได้เสียอะไรหรอกครับ แต่ว่าชิ้นส่วนมันไม่ครบ เดี๋ยวไปที่บ้านแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยวรอแป๊บมอไซค์มอไซค์มอไซค์ โอเคไปดูตอนซ่อมกัน โอ้ยตายจริงนี่คือสภาพรถที่ ถูกทิ้งร้างครับผม เออตายตายตาย แล้วงี้จะวิ่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องกดรีสโตร์ตรงนี้แป๊บ อืมกันชน ฝาท้าย อืม เดี๋ยวนะข้างในก็ ด้ามจับประตูหายไปอันหนึ่ง เบาะคนนั่งด้านหน้า เบาะคนนั่งด้านหลัง กระจกบังลมหลัง กระจกบังลมหน้า กระจกมองข้าง กันชนหน้าทำสีใหม่ โอเคเก็บกล่องเครื่องมือ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไปลองขับอีกทีกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ทำรถเสร็จแล้วนะครับผม มันคือรถ Ford แอล ที ดี ตัว Station Wagon นะครับผม หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่าครับ อืม มันน่าขับจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวลองขึ้นถนนใหญ่ดูกันดีกว่า เอาลืมไป ถนนอยู่คนละเลน ผมได้ไปขับแบบเมกาอีกแล้ว วิ่งขวามือ เดี๋ยวผมขอถอยออกก่อน หืม เหยียบแบบตึงเท้าเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ เออ ถอยหลังแป๊บ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว ในการ ซ่อมรถเก่าให้กลับมาใช้งานนะครับผม คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ